ปาฏิหาริย์รักเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์รักเร็วๆนี้ อ่า มีการปรับนะคะ มีการปรับเข้าหากัน โซเมต เอ๊ะ คนที่คุณคบอยู่นะคะ หรือถ้าคนโสดจะเจอเนื้อคู่นะคะ คนโสดจะเจอเนื้อคู่นะ นะคะ เป้าหมายความฝันที่คุณทำ อุ๊ย abundance คือรวย ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่นะ นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ life purpose ของคุณนะคะ ทำงานร่วมกับจักรวาลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะเจอรักครั้งใหม่ที่สดใสที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือคุณจะได้ปรับความเข้าใจกับคนที่เป็นคู่ของคุณและมีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เออ ชีวิตของคุณกำลังจะดีมากๆนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังคิดจะทำอะไรลงมือทำอะไร ทำมันเลยนะ แล้วทุกอย่างจะออกมาดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักนะ เฮงๆปังๆ abundance นะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ